<coughs> สัญชาตญาณของสิ่งที่มีชีวิตคือสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน คือมีความรู้สึกว่ามีตัวกูหรือมีของกูเนี่ยพูดกันโดยตรงๆตามความรู้สึกที่แท้จริง เมื่อมีตัวกูมีของกู มันก็มีสัญชาตญาณที่จะยกตัวกูจะอวดตัวกู มันก็เลย ชอบ การยก ตัวเอง ให้มันดีกว่าคนอื่น แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็ยังทำเป็นมันมีสัญชาตญาณ อันนี้ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไก่เห็นได้ง่ายที่สุดพวกไก่เนี่ย มันจะยกตัวเอง มันจะบินขึ้นไปบนตอไม้ที่สูงๆแล้วมันก็ขัน แสดงความ ดีความเด่นความกล้าอะไรของมันต้องการจะอวดดี ถึงแม้สัตว์ทั้งหลายอื่นๆก็เหมือนกันมันมีเวลาที่จะแสดง ความรู้สึก เก่งกล้าสามารถจะอวดคนอื่น มีเวลาคึกคะนองแสดงบทบาทของความคึกคะนอง มันก็เรียกว่ามีตัวตนของตนที่ต้องการจะอวด ทีนี้มันอวดว่ามันมีดีถูกแล้วมันมีสิ่งที่สมมติเรียกกันว่าดี มันก็เลยตั้งใจจะอวดดี ใครเคยอวดดี ก็ลองสังเกตดูเองว่ามันเหนื่อยเท่าไหร่ เมื่อต้องการจะอวดดีนะมันเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไหร่ มันก็ต้องเสกสรรหาเรื่องสำหรับอวด แล้วมันไม่ค่อยจะมี มันก็ต้องอวดอย่างหลอกลวงนี่ยิ่งใช้ไม่ได้ ถึงแม้ว่ามีดีจริงๆมันก็ยังเหน็ดเหนื่อย ยังรู้สึกหนักใจในการที่จะต้องพูดอวด ไม่อวดนั่นน่ะ <coughs> สบายกว่า แต่เดี๋ยวนี้สัญชาตญาณในการอวดดี มันมีอยู่มากมันยังบังคับ ให้คน ต้องอวดดี ทั้งๆที่ไม่มีใครชอบ มันก็เป็นผลร้ายแก่ตัวเอง นี่เป็นใจความสำคัญที่สุดที่ว่า หลักพระพุทธศาสนา ไม่ต้องการให้ใครหลงในความดีบ้าในความดีมัวเมาในความดี ให้ทำจิตให้ขึ้นไปเหนือจากนั้นคือบริสุทธิ์ผุดพอง จากความยึดมั่นถือมั่นในความดี ละชั่วมาได้แล้ว ก็มาทำดี มาทำดีแล้วก็มา กักขังตัวเองอยู่ในความดีเหมือนกับชักใยพันตัวเอง ให้ถูกหุ้มห่ออยู่ด้วยใย เหนียวแห่งความดีแล้วมันจะดับทุกข์ได้อย่างไร ความอวดดี นี่เป็นโมหะอย่างยิ่ง ความบ้าดีหลงดีเมาดี นี่เป็นโมหะอย่างยิ่ง คิดดูให้ดี มันยึดมั่นถือมั่นว่า ตัวกู แล้วก็ยึดมั่นว่า ความดีของกู มันมีตัวผู้ดีมีตัวที่เป็นผู้ เรียกว่าผู้ดี แล้วก็ มี การยึดถือว่าความดีเป็นของกู ตอนนี้มันจะหนัก ยิ่งไปกว่าความชั่วมั่ง ความชั่วไม่ค่อยจะมีใครเมาไม่ค่อยจะมีใครบ้า อย่างลึกซึ้งเหมือนกับความดีนะ ข้อนี้คอยดูดีๆว่าความชั่วนั้นมากัดเอากัดเอา ไม่ค่อยจะมีใครบ้าชั่วหรือหลงชั่วหรือ อวดชั่วมันไม่เคยมี แต่พอมาถึงความดีมันกลายเป็นตรงกันข้าม เพราะนั้นการเมา สูงสุด ของความเมานี่ อาตมาคิดว่าคือเมาดีนั่นเอง เมาเหล้าเมายาเมาเพศกามารมณ์เมาอะไรเมาเมากี่เมากี่เมา ไม่ลึกซึ้งเข้ากับการเมาดี ซึ่งเป็นของละได้ยากกว่าการเมาทุกชนิดนะ พระพุทธเจ้าท่านทรงเห็นความจริงข้อนี้ เห็นโอกาสที่คนจะ เมาดี จึงตรัสไว้เป็นหลัก ข้อที่สามว่าจงทำจิตให้ขาวรอบไม่เมาทั้งชั่วไม่เมาทั้งดี สรุปให้มันสั้นที่สุด ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือว่า ละชั่ว แล้วก็ทำดี แล้วก็ไม่ติดชั่วติดดีไม่ยึดติดในความชั่วความดีไม่ยึดมั่นในความชั่วความดี ถ้าทำดี ถ้าละชั่วแล้วมาทำดีแล้วมายึดติดในความดี มันก็ปักหลักอยู่ตรงนั้นเอง มันก้าวหน้าไปไม่ได้มันจมอยู่ในความดีบ้าดีเมาดีหลงดีแล้วก็จะทำผิดต่อไปในข้อที่ว่าเที่ยวอวดดี ก็เลย หมด หมด หมดดี เอาดีไปอวดเสียจนหมดดี ก็ดับทุกข์ไม่ได้ ทีนี้ก็มาดูความยากลำบากในเรื่องนี้ ว่าความหลงดีบ้าดีอวดดีนี่มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ ความรู้สึกคิดนึกที่เกิดได้เอง โดยไม่ต้อง มีใครสั่งสอนก็เกิดได้ เด็กทารกเด็กเล็กๆก็รู้จักบ้าดีอวดดี ไม่ต้องมีใครสอน พอรู้ว่าอย่างไรเขาเรียกว่าชั่วอย่างไรเขาเรียกว่าดีแล้วมันก็อวดดี มักจะแสดงอาการอวดดีแล้วก็ทำดีให้ปรากฏ เพราะอยากจะอวดดี เด็กเล็กๆนั่นแหละเขายังจะต้องการแสดงความดีให้เด่นต้องการจะอวดความดีแล้วจะคุยว่าหนูเก่งหนูทำดี หนูทำเองอย่างนี้หนูทำได้ ให้มันก็เป็นเรื่องของสัญชาตญาณ คือความรู้สึกที่เกิดได้เองตามธรรมชาติ เรื่องสัญชาตญาณนี่ไม่ใช่เล่น ขอปรารภกันสักหน่อยว่าเรื่องสัญชาตญาณนี่ไม่ใช่เล่น มีสำหรับให้สัตว์ ทนทุกข์ มีสำหรับให้สัตว์ทนทุกข์ คือความรู้สึกที่เกิดเองทั้งหลายได้เกิดได้เองทั้งหลาย บางคนอาจจะยังไม่เคยฟังขอได้ฟังสั้นๆว่าสัญชาตญาณคือความรู้สึกที่มันเกิดได้เอง โดยไม่ต้องเรียนโดยไม่ต้องมีใครสอนมันติดมาในชีวิตมันติดมาใน เดิมพัน ของสิ่งที่เรียกว่ามีชีวิต เช่นว่าเกิดมาแล้วมันก็รู้จัก พอใจหรือไม่พอใจได้เอง เด็กทารกมันรู้จักพอใจในสิ่งที่ชวนให้พอใจไม่พอใจในสิ่งที่ชวนให้ไม่พอใจได้โดยตนเองไม่ต้องสอน เรื่องความรู้สึกอันนี้เกิดขึ้นได้เอง หรือมันจะรักไอ้สิ่งที่น่ารัก มันก็ไม่ต้องมีใครสอนมันก็รักได้เอง หรือมันจะเกลียดมันจะกลัวไอ้สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวมันก็รู้สึกได้เองไม่มีใครสอนเนี่ยศึกษาจากเด็กๆเล็กๆดูบ้าง มันจะเป็นครูได้ดีที่สุดในการศึกษา ขั้นนี้ พอโตขึ้นมา ร่างกายถึงขีดไอ้ความรู้สึกทางเพศตรงกันข้ามมันก็เกิดได้เอง สัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์มันก็ทำหน้าที่ได้เอง ไม่มีใครต้องสอนก็ทำการสืบพันธุ์ได้เอง แม้จะเอาเด็กเล็กๆสัตว์เล็กๆไปเลี้ยงเสียในที่อื่นไม่เคยเห็นการสืบพันธุ์มาแต่ก่อน